หนึ่งตัวเหรอ
หนึ่งถึงสอง
แต่มันโอกาสน้อยที่จะเป็น
ได้เลยกระต่าย อีกอันนึงน้ำมันอีกอันนึงอยู่ไหนฮะ
เอาไปให้แล้วไหมหรอ
แล้วทั้งถังอ่ะ เออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นแฝดมันก็น่า
อ๋ออยู่ข้างในใช่ปะ
อะไร เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นแฝด
ตามพ่อมันพ่อมันเยอะ
มันคลอดวัวยัง
แล้วหมาคลอดลูกเลี้ยงติดว่ามันแฝด
ไม่รู้ เฮ้ย อ๋ออันนั้นคือจิ๋มมันเหรอเฮ้ยแล้วมันไปกินเยี่ยวมันทำไมน่ะ
<laughs> มึงไม่กินละเยี่ยวอะฮะ
อ่ะก็เห็น มันกินฉี่ของตัวนั้นน่ะ
<laughs>
อุ้ยฉี่ดูแรกจนทุกตัวเลยอ่ะ
ไม่ใช่ พวกเราถึงขั้นต้องมาดูวัวฉี่แล้วเหรอ
ได้ยัง
มันแตกต่างกันตรงไหน
ไม่กินหรอกให้น้องกินไม่ได้นะ
ฟังนะระวัง
เดี๋ยวพี่นอนนางชาเลย
มันแตกต่างกันตรงไหนมันเนาะมันโหน่งกับมัน
มะนงมะนาว
มันน้อยหน่า
มะนงเฮ้ย
น้าโหน่งน้อยโหน่ง
น้อยโหนน้อยโหนงกับน้อยนา
มีมีแค่ลูกเดียวเหรอเกด
เออกูเห็นแค่ลูกนี้
เอามาอีกลูกนึงได้ไหมในบ้านนี้ ให้น้อง
มันก็ไปเอาสิ
เนาะ
มันกลัว
คนรักน้อง
มึงว่ามันจะไปเอา
แต่น้องรักค่ะเจ้าจัง
คนรักน้องสองพันยี่สิบเอ็ด
ให้ย่าอันนึงให้น้องอันนึง
โดน น้ำมัน น้ำมันอะไร
มันเดียวเกดยกให้
น้ำมันที่มันเปื้อนกับถังอ่ะ
เปิดเปิดเด็กๆ
ทำไมวัวมันเยอะจังเลย ซื้อ จบไหมกี่บาทแล้วน่ะ นาเจี๊ยบซื้อวัวมันทั้งหมด กี่บาทแล้วอ่ะ
ตัวใหญ่สี่หมื่นกว่า
เริ่มดี
ไอหมูปิ้งห้าหมื่นกว่า ตัวเล็กสองหมื่นห้า
แสน
และตายไปแล้วตัวหนึ่ง
แสนสองสามแสนคนนี้ เฉพาะอวน
เยซื้อเสื้อผ้าให้วัวใส่ดีจังหวะ
ให้อาเกตตัดให้อ่ะ
เก็บมันขึ้นมาทำไมวัวมันฉี่เพราะเกือบพร้อมกันเลย มันฉี่แล้วไป
อู้ เสียงเสียงเสียงร้องใช่ไหมเมื่อกี้ ไปครับ โอ้โหเจ็บ เสียงที่มัน
เฮ้ย เสียง
ตู้ตู้ตู้ เราต้องเห็นเสียงที่เห็นมาแล้วจะมาหาเรา
มามา
มามา มา
น้อยหน่งน้อยหน่าน้อยหน่า
ตัวผู้อุ้ย ตัวผู้มีตัวเดียวเหรอ แล้วอีนั่นท้องกับตัวนี้เหรอ
แต่ใบไม่เหมือนกันนะใบมันสีไม่เหมือนกัน
แล้วเอาลูกมาเหรอเลี้ยงต่อ
น้อยหน่งน้อยหน่า
ไอเกด
ใบ
ถ้าตัวผู้ก็ต้องไปหา เลี้ยงต่อเลยได้ อ่ะเราจะซื้อสำคัญให้เขา
มีคนมาเยี่ยมชมแต่ก็ไม่เข้ามาเขาเกาะรั้ว
ทำไมท้องแค่ตัวเดียว
เพราะมีตัวนึงตายไปแล้ว มีตัวเมียมันขาดเกิดมันก็ตาย
ตายเพราะคม แล้วฝั่งนี้ ไป ไปทั้งตัวเลย
บ้า
เขาเขาฝึกไปยังไง
บ๊ายบาย